กลับมาชมรายการเจาะใจกับคอลัมนิสต์ของเรานะครับหนุ่มเมืองจันทร์ครับพี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนื่องจากพี่ตุ้มเป็นคนที่ข้อมูลเยอะ ผมก็จะไม่พูดอะไรเชิญพี่เลยครับจะได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับก็วันนี้มีหนังสือเล่มหนึ่งมาให้ดูคือเล่มนี้เป็นเล่มที่ผมชอบมากไม่ใช่หนังสือเล่มใหม่มันเป็นเล่มเก่านานแล้วตั้งแต่ปีประมาณปี54ปลายปี
ครับ ฮะ
เป็นหนังสือที่ผมในฐานะคนทำหนังสือด้วยกันผมจะชอบวิธีการคิดเล่มนี้มากเป็นพิเศษ
เป็นพิเศษ ฮะ
ครับมันชื่อ Life แปลว่าชีวิต
ครับ
คือการเรียนรู้นะฮะ แต่วิธีการแทนที่จะเล่าด้วยตัวอักษรไปเรื่อยๆว่าอายุ1ขวบเป็นยังไง2ขวบเป็นยังไงการเติบโตเป็นยังไงการเรียนรู้แต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงเขาใช้วิธีการใหม่เป็นวิธีการด้วยการ ให้ถ่ายรูปแต่ละวัย1ขวบก็ถ่ายเด็ก1ขวบแล้วก็โค้ดคำพูดของเด็กแต่ละวัยเพื่อให้รู้ว่าการเติบโตเป็นยังไงตั้งแต่อายุ1ขวบจนถึง100ปี
อ๋อเอามา หาคนอายุต่างกันมา100คน
ครับ
จากขวบหนึ่งถึง100ขวบ
แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็โค้ดคำ
เอาวิธีคิดของคนอายุเท่านั้นแล้วเสนอคำมา
ใช่ครับ1ขวบแน่นอนไม่มีประโยคอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
<laughs> ถ้าพูดได้ก็คงแปลกนะครับ
น่ารักก็น่ารักไป
อย่างเด็ก6ขวบเนี้ย
ในตัวอย่างน้องเด็กผู้ชาย 6ขวบ
ผมชอบมาก บอกว่าโตไปอ่ะภูมิจะเป็นวิศวกรสร้างหุ่นยนต์ล้างจานจะได้ไม่ต้องล้างจานเอง
แสดงว่าเด็กคนนี้แม่สั่งให้ล้างจาน
ชัวร์
โตขึ้นผมจะสร้างหุ่นยนต์จะได้ไม่ต้องล้าง
ล้างจานเอง เป็นความคิดสร้างสรรค์
อันนี้เด็กป .1 นะ
เด็กประมาณ
ป .1
6ขวบหรืออย่างเด็กอายุประมาณสมมุติว่า16ปีนะครับเป็นวัยรุ่นเนี่ย
16กำลังวัยรุ่นเลย
ผมชอบคนนี้ เขาบอกว่า เราคิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้พ่อแม่ดูแลตลอดเวลา
ครับ ครับ
ยกเว้นเรื่องเงิน
จริงจริงเขากำลังคิดว่าก็เขารู้หมดทุกเรื่องแล้วทำอะไรได้หมดแล้วแค่ยังไม่มีตังค์นั่นเองแหละ
ใช่ไหม หมดแล้ว มันอย่ามาดูแลเขา <laughs> อย่ามาต้องดูแลเขาเยอะนะ
ไม่ต้องมาสั่งมาบังคับอะไรเขามาก
หรือพออายุไปเรื่อยๆปั๊บก็จะมีอายุประมาณเช่นประมาณสัก43เนี่ย
อันนี้เป็นผู้ใหญ่แล้ว
พอ 43 พอผู้ใหญ่ขึ้นมาเป็นวัยกลางคนเขาก็บอกว่าความฝันของคนอายุ43เนี่ยเท่ากับคนอายุ20เลย แต่เวลาของความเป็นไปได้มันสั้นลงทุกที เริ่มคิดเยอะขึ้นเป็นเรื่องที่คนแต่ช่วงอายุต้องเรียนรู้และสอนกันไม่ได้คือความฝันเหมือนกันแต่มันอายุ43แล้วความเป็นไปได้ของมันเนี่ยมันจะมีภารกิจมีอะไรห่วงอะไรที่ผูก
พลาดไม่ได้ล้มไม่ได้
เอาไม่ได้ไม่เหมือนอายุ 20
เลยต้องระแวงนี่ระแวงนู่นคิดนั่นคิดนี่เยอะหน่อย
ครับ
ตอน20มันยังกำลังห้าวล้มได้ลุกได้
ใช่ ครับ ก็เนี่ยแต่ละวัยก็มาเรื่อยๆแล้วอีกคนหนึ่งอายุ95เขาไปหาเจอ
95 ฮะ
ครับ เขาบอกว่าตอนนี้เราไม่กลัวอะไรในโลกนี้แล้ว กลัวแต่โลกหน้าอย่างเดียว คือ 95 แล้ว
เฮ้ยคุณยาย พูดเก๋มากอะ
เนาะ95แล้วโลกเก่ามัน
คือ ไอ้โลกนี้เห็นมาจนเยอะแล้วแล้วเหลือเวลาไม่เยอะแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะไปห้องต่อไปแล้วห้องนี้ไม่กลัวแล้วห้องนี้ดูจนทั่วแล้ว
ครับ
กลัวไอ้โลกห้องหน้าเนี่ยมันมีอะไร
โลกหน้าจะเป็นอะไรกันไม่รู้นะ
คิดได้หลายแง่หรือจะคิดในแง่ว่าเฮ้ยเราทำบุญทำความดีมาพอไหม
ครับ
ชีวิตข้างหน้าจะได้ดีอะไรอย่างนี้
แต่อายุ100 ปี
100 ปีพูดว่าไง
100 ปีบอกว่า สั้นๆครับบอกว่าถึงวันเกิดเราก็ดีใจ
ถึงวันเกิดเราก็ดีใจ
เราก็ดีใจ 100 ปีแล้วนะครับ
ถ้าจะขยายเยอะๆก็คืออุ้ยก็
ได้
เรายังได้มาอีกหนึ่ง
ดี1 ปี กำไรเพิ่มไปเรื่อยๆทุกวัน
สมมติปีหน้า ก็ยังได้มาอีกหนึ่ง
เป็นชีวิตที่มีกำไรทุกปี ครับไม่เคยขาดทุนเลย คือจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยพอมาพูดถึงชีวิตคือการเรียนรู้เนี่ยคือแต่ละวัยจะบอกว่าการเรียนรู้แต่ละวัยมันเกิดความแตกต่างไงบ้างผมก็นึกถึงเรื่องของคุณยายโรส คุณยายโรสเนี่ยมันมีเรื่อง
เป็นเรื่องจริงมีจริง
เป็นเรื่องจริงที่ในมหาลัยต่างประเทศเนี่ยคนเรียนที่มหาลัยนี้เขาไม่ค่อยจำกัดอายุใช่ไหมครับ
ครับ
คุณยายโรสอายุ87ไปเรียนมหาวิทยาลัย
โอ้
วันแรกเนี่ยเด็กเข้ามาคุยคุยคุยเด็กก็แซวก็คือดีใจที่คุณยายมาแล้วก็แซวคุณยายเล่นๆว่าทำไมคุณยายมาเรียนที่นี่ล่ะทำไมมาเรียนตอนอายุน้อยจังเลยนะ
เด็กเด็กแซว
คุณยายก็ตอบว่าฉันมาที่นี่เพื่อหวังหาสามีรวยๆสักคนกะแต่งงานแล้วมีลูกสัก 2-3 คน อายุ87นะ
เจอยายแซวกลับ
ยายแซวกลับก็พอเขาถามจริงๆว่าคุณยายจริงๆเนี่ยคุณยายทำไมถึงมาคุณยายก็บอกว่าเขาฝันมาตลอดเธอฝันมาตลอดว่าอยากเรียนมหาลัยและวันนี้ก็อยู่ในรั้วมหาลัยแล้วได้ทำความฝันให้เป็นจริงนะฮะจนวันหนึ่งชมรมฟุตบอลของเขาก็จัดงานแล้วก็เชิญคุณยายมาปาฐกถา
ครับ
ในชมรมฟุตบอลนั้นตอนแรกก็มาเดินมาถึงแล้วก็เตรียมเอกสารดีใช่ไหมแล้วสักพักหนึ่งเดินเดินไปเอกสารหล่น พอหยิบขึ้นมาแล้วคุณยายก็บอกว่ากว่าจะเรียงเอกสารใหม่เนี่ยคงนานแน่เลยเพราะมองไม่ค่อยเห็นเอางี้กัน จะขอพูดในเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเป็นประสบการณ์ของตัวเองขึ้นมา แล้วคุณยายก็เริ่มต้นบอกว่า พวกเราทุกคนนั้นเนี่ยไม่ได้เลิกสนุกเพราะเราแก่หรอก แต่เราแก่เพราะเราเลิกสนุกกับชีวิต
ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ที่ยังทำนู่นยังเฮฮายังหยอกล้านยังทำนู่นเราจะรู้สึกว่าท่านไม่แก่มาก
ครับ ใช่ครับอันนี้อันแรกเขาเกริ่นนั้นก่อนแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเล่าถึงเรื่องเคล็ดลับการที่จะหนุ่มสาวอยู่ตลอดเวลาแล้วมีความสุขความสำเร็จเขาบอกว่าต้องมีความสำเร็จอยู่4ประการคือจะมีเคล็ดลับ
ถ้าอยากเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดเวลา
อยู่4 ประการ
4 อย่าง
อย่างที่1คือว่าต้องหัวเราะและมีเรื่องสนุกๆในชีวิตเข้ามาเรื่อยๆ ไม่แปลกหรอกคุณยายโรสจะเป็นคนที่มีอารมณ์ขันตลอดเวลาอันที่2ก็คือว่าจะต้องมีความฝันเขาบอกว่าถ้าตราบใดที่สูญเสียความฝันไปอ่ะคุณเหมือนคนที่ตายไปแล้วเรามีเห็นคนเดินไปเยอะแยะจริงๆเขาตายไปแล้วเพราะเขาปราศจากความฝัน ข้อที่ 3ใช่ครับ
คนเป็นเท่านั้นที่ฝันได้ ผมยังอยากเป็นนู่นอยากเป็นจริงไม่จริงไม่เป็นไรว่ากันอีกทีแต่ยังมีความรู้สึก
อยากทำนู่นทำนี่
อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากให้นี่มันดีขึ้นอยากให้นั่นมันเกิดอะไรอย่างงี้
ครับ มีความใฝ่ฝันตลอดเวลา
ครับ
อันที่3ก็คือว่าให้รู้ด้วยว่าการแก่ขึ้นกับเติบโตขึ้นนั้นแตกต่างกันแกบอกว่าเด็กอายุ19เนี่ย นอนเฉยๆหรือทำอะไรไปวันๆวันๆผ่านไป1ปีก็อายุ20เหมือนกับแกเนี่ยอายุ87ทำแบบเดียวกันก็อายุ
88
88ไม่ได้ใช้พรสวรรค์อะไรเลยที่ทำให้อายุเพิ่มขึ้นประเด็นสำคัญคือว่าเราต้องเติบโตขึ้นและการเติบโตขึ้นของเรา1ปีเนี่ยเราเติบโตขึ้นได้ก็คือว่าเราต้องแสวงหาโอกาสของการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ก็คือว่าไม่ใช่อยู่นิ่งๆ
อ๋อเข้าใจละ อยู่นิ่งๆหายใจไปวันๆพอมันเลยครบปีก็นี่
หนึ่ง
1 ปีละ
ครับ
อันนี้แก่ขึ้นแต่ไม่ได้เติบโตขึ้น
ไม่ได้เติบโตขึ้นข้อที่4ที่สำคัญในอันหนึ่งก็คือว่าอย่าทิ้งอะไรไว้ให้เสียใจภายหลัง เขาบอกว่าคนสูงอายุส่วนใหญ่อะไม่ค่อยเสียใจในสิ่งที่ตัวเองได้ทำไปแล้ว แต่มักเสียใจในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำก็คือว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยได้ทำสิ่งที่ฝันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะไม่เคยเสียใจเลยแต่คนที่เสียใจมากๆก็คือคนที่ไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองฝันแล้วก็
มันเลยเวลานั้นไปแล้วทำไม่ได้แล้วก็มาเสียใจภายหลัง
ครับเสียใจภายหลังแล้วก็เขาบอกคนที่กลัวตายอ่ะส่วนใหญ่คือคนกลุ่มหลังนี่แหละ คือเสียใจที่ยังไม่ได้ทำก็เลยกลัวตายเพราะยังอยากจะทำอันนั้นค้างคาใจอยู่
อ๋อ
ครับ นั่นคือ
ถ้าได้ทำสิ่งนี้ไปซะอ๋อที่คำพูดเวลาเขาพูดว่า ตายตาหลับแล้วล่ะคราวนี้ได้เห็นเธอเป็นฝั่งเป็นฝาได้เห็นลูกหลานได้ทำนู่นทำนี่
ใช่ เขาบอกว่าคนหนุ่มสาวเนี่ยอย่าพยายามทำอะไรทุกสิ่งอย่างที่ตัวเองอยากทำจะได้ไม่ค้างคาใจต่อไปในอนาคตจริงๆเนี่ยเรื่องของคุณยายเนี่ยทำให้ผมรู้สึกอันหนึ่งว่าการเริ่มต้นของคนเราทุกคนเนี่ย อายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ ผมมีเรื่องของคน4คนคนหนึ่งคือแมคโดนัลล์ที่เราทานอยู่ประจำเนี่ยมันมีจากพี่น้อง2คนที่ตระกูลแมคโดนัลล์แล้วก็มีเรค็อกคนหนึ่งเนี่ยที่ทำไอ้เครื่องปั่นนมนะครับ
อืม
เขาไปขายร้านนี้แล้วขายดีแล้ววันหนึ่งเขาเลยขอทำแฟรนไชส์แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ซื้อแล้วก็ทำแฟรนไชส์ขยายตัวมโหฬารจนใหญ่ที่สุดแบบใหญ่ไปทั่วโลกเนี่ย
อืม
เขาเริ่มต้นตอนอายุ52ปี
เจ้าของเนี่ยเหรอฮะ
เริ่มต้นตอนที่ไปซื้อแฟรนไชส์อายุ52 ทำเรื่องเล็กทำเรื่องแบบนี้กล้าที่จะทำเรื่องใหญ่ๆอายุ
โอ้โห อืม
52อีกคนหนึ่ง ไก่ทอด KFC เราเห็นผู้พันที่ยืนอยู่ข้างหน้าผู้พันเซนเดอร์เนี่ยครับคนคนนั้นนะครับทำไก่ทอดขายทำอะไรต่างๆทำร้านขายจนวันหนึ่งเนี่ยถนนตัดผ่าน ก็เท่าทำเลมันเปลี่ยนพอทำเลมันเปลี่ยนปั๊บก็ต้องขายร้านนั้นทิ้ง
อืม
แล้วก็อายุ60เนี่ยเขาใช้ชีวิตจากเงินที่ได้ช่วงเกษียณแล้ววันหนึ่งตอนอายุ65มีอยู่2สิ่งที่เขามีอยู่แล้วอยากเริ่มต้นใหม่ก็คือ1เขามีสูตรไก่ทอดที่อร่อยมากอันที่2เขาไม่ยอมแพ้มีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เขาก็เริ่มต้นทำสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาตอนอายุ65ปี
โอ้โห
ไปขายแฟรนไชส์เดินทางมันหนังสือ How to เล่มหนึ่งบอกว่าเชื่อไหมครับผู้พันเซนเดอร์นี่เดิน โดนคำปฏิเสธประมาณ 1,009 ครั้ง ก่อนที่จะ
ในการขายไอ้แฟรนไชส์เขา
ในการขายแฟรนไชส์นี้นะครับแล้วก็เขาก็ทำประสบความสำเร็จตอนที่เขาอายุ 65 ปี
โอ้โห อดทนมาก
ย้อนกลับมาในเมืองไทยมีศิลปินแห่งชาติคนหนึ่งชื่อว่ามีเซียมยิบอินซอย
ครับ
คนนี้
เคยได้ยินชื่อครับ
ไม่ได้ทำงานศิลปะมาก่อนเลยนะครับเขาใช้ชีวิตแล้วก็ ลูกเป็นโปลิโอต้องพาไป ฝรั่งเศสไปอะไรต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเสพงานศิลปะแล้วเขาชอบงานศิลปะเขามาเรียนวาดรูปสีน้ำมันเนี่ยตอนอายุ 42 ปีแล้วก็ส่งรูปนี้ไปประกวดได้รางวัลเหรียญทองนะครับ
อืม
ครั้งแรกที่เขาวาดก็ได้รางวัลปีที่2ส่งไปได้รางวัลปีที่3ได้รางวัลเขาเป็นคนแรกของคนไทยที่ไม่อนุญาตให้ส่งอีกแล้วเพราะทำแฮตทริกละ 3ครั้งไม่ได้
อ่า ฮะ
แล้วก็ต่อมาทำประติมากรรมเขาเริ่มต้นทั้งหมดในงานศิลปะเขาเริ่มต้นตอนอายุ 42 ผู้หญิงอีกคนหนึ่งของคนไทย
อ๋อ
ชื่อคุณหญิงชัชนีจาติกวณิชเขาเป็นคนที่ทำบริษัทล็อกเล่สมานานเขาอายุ 68 ปีเมื่อปี 39 นะครับตอนนั้นคอมพิวเตอร์เพิ่งมาใหม่ๆลูกชายเขาสอนเล่นอินเทอร์เน็ต
อืม
ตอนอายุ 68 ปีเริ่มต้นคือรับเรื่องโจ๊กของลูกบ้างเขียนเรื่องแรงบันดาลใจอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเริ่มส่งไปแล้วก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งตั้งกลุ่มชมรมคนสูงอายุเนี่ยแล้วฝึกเล่นอินเทอร์เน็ตจะได้ไม่เหงาแล้วก็ไปสอนคนที่ครูสมัยก่อนนะครับปี 39 อายุ 50 พอเจอคอมพิวเตอร์ก็กลัว
อ่า
แกไปสอนเพื่อให้รู้ว่าอายุ 68 ยังรู้จักได้
อ๋อ
แล้วก็เริ่มเรียนรู้ไป
อ่า
คนเหล่านี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ว่าตราบใดที่เราสนุกกับชีวิต เราจะไม่มีวันแก่
นี่เป็นความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนเป็นได้
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตุ้มครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
เวลาหมดแล้วนะครับอย่าลืมเรามีวิธีที่จะทำให้เราเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลแล้วต้องเอาไปใช้แล้วลองไปทำดูนะครับพบกันใหม่พฤหัสหน้าครับสวัสดีครับ